อิหยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้นว่าพิธีการอิหยังก่อครับ
แม่บุญเบิกบ้าน
แห่บุญเบิกบ้าน
เออ ปัดเป่าขับไล่
ครับผม
เออสิ่งอัปมงคลให้ออกจากหมู่บ้านไป
ครับผม อันนี้เพิ่นเพิ่นสิ หดน้ำ เพิ่นเอิ้นหลักบ้านเฮ้เพิ่นเอิ้นหยังครับเนี่ยบือบ้านบือเอิ้นเป็นบือบ้านเนาะ
เออรักรักมือบ้าน แมน เออรักมือบ้าน
ครับ มียะพอจำใหญ่นะครับ พอจำประจวบ แพงสี อันนี้คือหลักบือบ้านนะครับ มีอยู่สิบสองหลักนะครับ พี่น้องอ้อมบ้านเนาะอ้อมบ้านมีอยู่สิบสองหลัก นี่ยะคู่ อ่า ท่านพานิวัฒน์ธรรมทินโนนะครับ มาพาญาติโยม อ่ามาเฮ็ดนะครับ เพื่ออะไรสิ่งบ่ดีสิ่งชั่วร้าย
ผู้ดอกใจเย็นๆมันยังพัฒนาขึ้นอยู่
ขจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกไปนะครับ
บุรพารัสมิงพระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกพยังอวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลอวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต ราคันตุสุรคันตุ มากันนะ อยู่ในเขา อยู่ในเขา
อืม
เอาหมดเสียงเจ้า แปะเอาแปะเอา แปะ
เพิ่นก็สิ
ให้บ่เจียวถิ่มไว้นะ
สรงน้ำหลักบือบ้านนะครับ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข
แปะแล้ว
เด็กแพ้แล้วเตะ
เออ
เออเห็นไป
ให้ขจัดปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็น
จัดปัดเป่าป้องกัน ขับไล่สิ่งอัปมงคลออกไปจากหมู่บ้านของพวกเขา
ครับ เนี่ยครับพี่น้องเพิ่นก็สิถือกุถังน้ำมนต์ นะครับ ที่เพิ่นสวดเมื่อเช้านี้นะครับ อ่าอ้อมบ้านนะครับ
บุรพารัสมิงพระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกพยังอวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังอภวันตุเต ลาขันตุสุลาขันตุ
อ่าสรงน้ำ
ก็เห็นธงอยวนกำแพงเงี้ยนเถ่าหมานนั่นไปเอามาใส่แน่นั่น ทางไปถึงกำแพงเธอเลยย่นไปเอามาใส่รถ เอามาใส่รถ ไปเอามาใส่รถมันบ่ได้เห็นแนวใดดอกธงอ่ะนะ เอามา
<laughs> เนี่ยครูคือได้ขี่รถดีแท้มือนี่ ไปครับ ไปจุดต่อไปนะครับ ไปไปจุดต่อไปนะครับพี่น้อง
รัสมิงพระธรรมเมตังอาคณิรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลขพยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต ราคันตุสุรขันตุ
เหลือหลักได้อีกปูป่ะเนี่ย อยู่ต้นเข็งบ่มีแม่นบ่ อ๋อไปเอาหลักคุณ ง่ายแล้วครับครับครับ
เหลือรักเดียวเถอะ
ครับไปหลักสุดท้ายนะครับพี่น้อง หลักนี้เป็นหลักสุดท้ายนะครับพี่น้อง เป็นหลักสุดท้ายเนาะ โอ้ยโอ้ย
เอากันแล้วแต่ผู้ขับสิเพิ่งเอาเราบ่หัน
สิว่าว่าก็จะบ่เหยียบหรอกสิว่า
จ้า เพื่อนเคยบุญที่รถมานะยังเนาะยังมุกนะหลายปีแล้วเราบ่ไหมคือไม่ แต่ลูกใต้บ่เคยสอนมาไหนที่ปั๊บ
มามามา
เอาคือที่รถจังซี่
<laughs>
ไปบุญบ้านนะ คนหมดหลังบ้านพนะอันผู้อยู่อันทั้งหลังก็เบิ่งเอาแล้วพนะ แต่ว่าให้สัญญาณยังให้ไม่เดียวก็บอกกันนะ
โอ้ใจเอาเว้ย
มัสมิงราชาเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิพุทธาชาลปริเกเต ลาคันตุสุราคันตุ
หวานแม่หวานโลด อีหยังบัด หวานโลด
ทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังอภวันตุเต ลาคันตุสุลาคันตุ
อืมเอาละ เป็นอันนั้นเด้อเป็นเสาบือบ้านก็เป็นเสาเสาไม้คูนอย่างดี เสาไม้คูนอย่างดีเด้อนี่ โอ้บัดสุดท้ายอ่ะ ผลดีเด้อ เป็น ประเพณีเก่าๆที่ พี่น้องที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เคยเห็นมานะครับ อ่าต่อไปก็ เสร็จแล้วมื้อนี้ ไปบ้านไผบ้านมันเด้อบัดนี้เด้อ จะย่างอีกรอบหนึ่งเด้อ ไปบ้านไผบ้านมัน ครับครับ มื้อนี้การเฮ็ดบุญเบิกบ้านนะครับ อ่าเริ่มมาจากการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะครับ อ่าจนมาฮอดนะครับ จนมาฮอดการมาแห่นะครับมาสรงน้ำบือบ้านรักบือบ้านนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกติความลาพระจากพี่น้องไปก่อน อ่าสวัสดีครับ